ชุดสุดท้ายก่อนสิ้นปีครับ เด็ดๆทุกคัน สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับ พบกับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาทครับเฮ้วันนี้ทีเด็ดเลยโอ้โห ชุดสุดท้ายก่อนสิ้นปีนะครับ บอกเลยว่าชุดนี้เด็ดทุกคัน แต่ส่งงานได้ประมาณ2คัน คันนี้คันแรกนะครับ ก่อนสิ้นปีปิดท้ายนะครับ ก็ครับผมเดี๋ยวพามารับชมครับ คันนี้งบ อยู่ที่ประมาณสัก 40,000 บาทนี่สภาพก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวรถก็จะเยอะๆหน่อยครับปีใหม่ นี่เดี๋ยวกล้องแพนดู รอบๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับ นี่ เหมือนเดิมชุดสีช่างใหม่ชัยนาทพอแค่นั้นก่อนกล้องข้างหลังไปข้างหลังไป มาครับคันนี้ก็ เริ่มจากชุดบนเหมือนเดิมนะครับผม ที่สำคัญก่อนเลยก็เป็นชุดสีนะครับ ช่างใหม่ชัยนาทนะครับนี่เงาเงาช่ำๆนะครับ งานเนียนๆ นะครับผมคันนี้เน้นเป็นแบบว่า แท้ใช้งานนะครับ เน้นเป็นแท้ ปั๊มก็เป็น125 LED นะครับ สีก็จะเป็นแบบออกเทาๆนะครับ นี่ครับ ต่อด้วย ขา งานอลูมิเนียมนะครับ กัดลาย นะครับ ผมจานไส้ดำล้อก็ เป็นเจาะตานะครับ ยาง IRC นี่ สายเบรกดูชุดหัวครับ ดูชุดหัว ดูชุดหัว รถใหม่เขินนะดูคาบูเลเตอร์เป็นไง ครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมมาติดเครื่องให้ดูนะครับคันนี้แอบเครื่องซิ่งด้วยนะครับเอ้ยเครื่องแอบแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ แอบแบบว่า ตุกติกนิดหน่อยแต่เป็นคาบูเดิมระบบไฟเดิมนะครับ มากล้องไล่มา นี่ มาชุดคันเบรกแท้นะครับคันสตาร์ทแท้นะครับ เป็นชุบน็อตเป็นเลสนะครับ หัวจี้ลายนะครับ นี่ ฝาแข้งเป็น powder coat แข้งสายน้ำทั้งตัวนะครับ พักเท้าหลังเบิกใหม่นะครับ นี่งานสี 2K แล้วก็ทีเด็ดเลยนี่โอ้โหท่อสแตนเลสใหม่ชัยนาทครับ ท่อสแตนเลสช่างใหม่ชัยนาทนะครับผ่าตะแกรงเดี๋ยวท้ายคลิปมาฟังเสียงนุ่มๆกันครับโช้คหลังก็เป็นสปริงดำนะครับผมนี่ สปริงดำนี่เป็นแท้ดูกล้องมา กล้องมากล้องมานี้เงาๆช่ำๆล้อลื่นๆ ปั๊บ อย่างมากินก่อนเดี๋ยวท่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องแบบไปใส่กันร้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้กันร้อน หมดนะครับผมมากล้องวนมาเฮ้ยเดี๋ยวหมุนให้ดีกว่ากล้อง อยู่นั่นแหละ นี่ดู คันนี้เครื่องยนต์โอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งตัวเลยนะครับคันนี้แล้วก็แอบตกติกนิดหน่อยมาดูฝั่งนี้กันบ้างชุดสีช่างใหม่ชัยนาทนี่ คันนี้เป็นแดงสดนะครับไม่ใช่แดงแก้วนี่ รายละเอียดก็ประมาณนี้ดูนี่เงาเงา โช้คเงาเงา ดูหัวฝั่งนี้บ้าง เฟี้ยวอ่ะ มาแข้งฝั่งนี้ อุจจนไฟก็เป็นสแตนเลสกัดลายนะครับคันเกียร์เป็นแท้นะครับลูกค้าเน้นแบบว่าใช้งานนะครับ มา ครอบโซ่คันนี้ก็เป็นแท้นะครับครอบโซ่เป็นแท้แล้วก็ ตัดด้วย อุดแบบว่าสแตนเลสนะครับงานแบบว่า clean นะครับนี่ดูชุดท้าย บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่ ครับ ล็อกอ่ะ ปะเดี๋ยว มาฟังเสียงกันเลยเดี๋ยวหมุนใหม่ สตาร์ทมือนิ่มๆ แบบว่าแอบตุกติก นี่ฟังเสียงกล้องไม้ใกล้ก่อนเบิ้ลมาฟังก่อน มา นี่นะครับ เป็น คาบูเดิมนะครับท่อผ่าตะแกรงเดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ว่าจะนุ่มแค่ไหน แทนทางท่อหน่อย เนี่ยดูนี่ ให้เห็นท่อ หน้าหน่อย ต้องถอยหลังไปหน่อย มาเห็นให้เห็นเต็มคันอย่างนี้ดิแม่ เอา ครับ แม่นิ่มๆเลยบอกเลย ก็ รายละเอียดดีเทลก็จะมีว่าประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจงานจัดสภาพนะครับก็ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับผมช่างใหม่ชัยนาทแต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับงานก็ยังจะแน่นๆอยู่คิวก็จะเป็นหลังปีใหม่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ชุดเก่าให้หมดก่อนนะครับก็ เวฟ 125S ไฟเลี้ยวบังลมตรงรุ่นครับ ฝากไว้ด้วยครับ